สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง เอส พี Center Car ของเบ้งวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะหลุดจองกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวกระบะสี่ประตู Mitsubishi Triton นะคะกระบะสี่ประตูสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเครื่อง สองจุดห้า วี จี ปี สิบสอง นะคะกระบะสี่ประตู ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครที่กำลังมองหากระบะไว้ใช้งานในช่วงนี้อยู่นะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาเขาจับต้องได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าค่างวดในการผ่อนของคันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะบอดี้ภายนอกภายในตัวรถกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งพร้อมโลโก้ Mitsubishi อยู่ตรงกลางมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซุ้มล้อของคันนี้คาดด้วยสีบรอนซ์ทองนั่นเองนะคะ ล้อแม็กของตัวรถนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะคะ ในส่วนของตัวแม็กหัวน็อตหกรูพร้อมยางที่จะได้เป็นยางของดันลอปนะคะ ตัวรถนะคะ ถัดมาด้านบนมีไฟเลี้ยวกระพริบด้านข้างตัวรถกรอบนะคะ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนี่ หูกระจกเป็นโครเมียมติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นตัวกุญแจนั่นเองนี่เลย รายละเอียดตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังพร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก สาม เดือนเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะ รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์ เครื่องยนต์ ระบบแอร์ ระบบไฟก็ดูแลให้เช่นเดียวกัน นี่ ด้านหลังตัวรถนะคะ โลโก้ก็อยู่ครบเลยนะคะ ของตัว สองจุดห้า วี จี Turbo นั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไฟด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับตัวไฟท้ายหลอดไส้ไฮโดรเจน แล้วก็ตัดด้วยไฟทับทิมคู่หลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สาม แม็กไลเนอร์ไม่ช้ำเลย นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นกันเลย สติกเกอร์ซ้ายขวาอยู่ครบเลยนะ เรามาดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ลายจุดสีขาวนะคะ พร้อมกับตัวที่อิงไหล่นะคะ เป็น กำมะหยี่เช่นเดียวกันนะคะ ที่วางแก้วมาให้ สอง จุด เพดานด้านบนไม่มีอักขระใดๆเลยนะ เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะ นี่คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ มีจอมาให้เรียบร้อยพร้อมพวงมาลัยนะคะ ที่จะสวยๆได้แบบนี้เลยนะนี่ เบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะคะ คันนี้ถือว่าสวยมากรายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่วางของด้านบนนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า รถปี สิบสอง นั่นเองนะคะ จดทะเบียนเป็นสีเทานะคะ รถสวยมาก นี่ ภายในนะคะ คันนี้เป็น แอร์ Manual เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ นี่เลย สวยมาก เดิมๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะ นัดมาดูรถได้นะคะ ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาทดลองขับมา test ขับก่อนได้ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาของเอิญมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงต่างจังหวัดเลยนะ วิ่งให้นะคะถึง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ คันนี้ก็ถือว่ารถสภาพเกรด A เลยนะคะ เดี๋ยวเอิญพาทุกคนไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลย พามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนั่นเอง ฝาครอบเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ น็อตเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็น็อตเดิมไม่มีขยับเลย นี่ เครื่องนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ พร้อมแผ่นกันความร้อนมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย รายละเอียดเดิมๆเลย นี่ แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้สวยเดิมจริงๆนะคะ ได้รถกระบะสี่ประตูไปด้วยเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า วี จี Turbo นะคะ คันนี้ก็ได้รถปี สองพันสิบสอง ไปใช้งานเลยนะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้กระบะสี่ประตูไปใช้งานด้วย สนใจคันนี้สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ จะมาอัปเดตสต็อกรถ ให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ